เงียบนะคุณ
สวัสดีค่ะ สุจิตาแพงหอพาน Young Smart Farmer อำเภอประทาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ปลูกแคนตาลูปนี่เราปลูกได้ทั้งปี แต่ว่าเราต้องมีการแบ่งพื้นที่ในการปลูกให้มันให้มัน ให้ได้เก็บทุกเดือนนะคะ ก็คือเราจะทำยังไง แล้วก็เราก็เลยมองว่าอย่างอย่างสามไร่เนี่ยเราจะได้เก็บแค่สองรอบนะคะสองรอบนี่คือห่างกันก็คือมันจะได้เก็บสองเดือนเราจะได้เก็บครั้งนะคะค่ะ การแบ่งพื้นที่ของเราก็มีแบ่ง ปลูก มีปลูกไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็จะมีเราทำเรามีแปลงนู้นนะคะ แปลง ที่เจ็ดไร่แล้วเราจะมีการทำโคกหนองนาด้วยนะคะ มีโคกหนองนาเราก็จะมีคลองไส้ไก่นะคะ ของเราก็จะมีบ่อพักน้ำนะคะ จริงๆที่ฟาร์มนี้เราจะทำก็คือเราจะมีเลี้ยงปลานะคะ มีแต่ก่อนเลี้ยงปลาดุกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นปลาธรรมชาติแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมี มีเลี้ยง กระบือนะคะ แล้วก็มีเลี้ยงโคค่ะ กระบือนี้เรามีสิบตัวนะคะ โคเรามีอยู่ทั้งหมดห้าตัวค่ะ ก็ตอนนี้ก็หญ้าที่มันขึ้นตามแปลงที่เราจากที่เราปลูกแคนตาลูปนะคะ เราก็สามารถเกี่ยวไปให้ สัตว์ได้นะคะ แล้วเราก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาดูเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น หน่วยงานราชการนะคะ แล้วก็มีเด็กโรงเรียนนะคะ โรงเรียนอนุบาลนะคะ ก็ได้มาดูได้มาศึกษานะคะ เพราะว่าการเดิมเราเลี้ยงไก่พันไข่ แล้วก็มีการเลี้ยงปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเด็กก็เข้ามาศึกษานะคะปลูกแตงกวาเนี่ยเด็กก็เข้ามาดูแล้วทำเตาชีวมวลนะคะ แล้วก็ได้การทำให้เป็นเป็นที่เรียนรู้นะแค่นี้คือความภูมิใจของเราก็ จากพื้นที่นาถ้าเป็นพื้นที่นาเปล่าๆก็คงไม่มีใครมามามาเยี่ยมชมนะคะ แต่ว่าอันนี้เราได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงพื้นที่ให้มีความเจริญให้มี พื้นที่จากที่ไม่มีมูลค่าหลังจากที่ฤดูเก็บเกี่ยว กลับมามีมูลค่า เพราะว่า มีการสร้างอาชีพนะคะเป็นการสร้างอาชีพให้ให้เราได้ ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ ที่ภูมิใจที่สุดที่ที่ ได้ทำเกษตรนะคะก็ ก็คือ เราได้ดูแลพ่อแม่นะคะดูดูแลท่านนะคะ ท่านอายุเยอะเราก็ดูแลท่านเต็มที่นะคะ แล้วก็ แล้วก็แถมแล้วก็มีผลพลอยได้หลาย ๆ อย่างก็คือเรามี หน่วยงานที่สนับสนุนก็สำนักงานเกษตรนะคะ ท่านก็ได้เล็งเห็นนะคะ ก็ ก็มา ผลักดันนะคะ ให้เราแบบ จากจริง ๆ ก็ คนเก่งก็เยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ เหมือนท่านก็เห็นว่าเรามีความตั้งใจจริงนะคะ พยายามที่แบบสร้างอาชีพคือเราไม่ได้สร้างที่จะเป็นแบบเหมือนมีรายได้แค่นั้น แต่เราจะมีรายได้ให้ยั่งยืนนะคะ เพราะอย่างทำสวนอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นสวนอื่นๆก็คือรายได้มันจะเป็นระยะยาว อย่างที่หมายถึงว่าผลผลิตมันจะเก็บระยะยาวเนี่ยค่ะกว่าจะได้เก็บผลผลิต อย่างทำสวนเนี่ยจะถ้าแคนตาลูปก็จะสองเดือนเก็บครั้ง เราจะมีรายได้สองเดือนจะได้ครั้งหนึ่งนะคะ เราเลยมองว่าทำไงเราจะได้ทุกเดือนเห็นไหมคะเราก็เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันได้ให้ไม่ได้เก็บทุกเดือนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ เราสามารถเก็บเงินเรามีรายได้ตรงนี้นะคะ เราก็ได้ไปซื้อเห็นไหมคะแล้วก็มีเงินที่จะไปซื้อที่เพิ่มนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินทองเยอะแยะไม่ได้มีสมบัติอะไรให้ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะหาเพิ่มมาจากที่พ่อแม่ให้มาได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็มี ก็อีกอย่างหนึงก็คือรางวัลที่ได้รับเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ ครอบครัวนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตัวเองทางครอบครัวก็ มีความภาคภูมิใจมากนะคะ คือได้รับคัดเลือกนะคะ เป็นเกษตรดีเด่นนะคะ ระดับจังหวัดนะคะ อาชีพนะคะทำสวนนะคะ คือ ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นความภูมิใจนะคะของ อาชีพของเกษตรกร ของเราค่ะ